นี่หยังล่ะปู
โอ้โห
สิลงเอาเบอร์ย่านจำบ่ได้
โอ้โห
นี่น้ำ
เอาที่เขียนให้แล้วจะเขียนให้แล้วพี่น้อง โอ้จะลงไปเอาแล้วอย่าจำไว้
ของแท้ของแท้พี่น้อง
โอ้โอ้โทษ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 
ของแท้พี่น้อง
เจ้าเบอร์
ไปแล้ว
ของแท้
โทรต้องจำบ่ได้ทีนี้
โอ้โห
มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวแล้วมา
โอ้โห
ที่ครับผม
สวยแล้วสวยแล้วเพราะว่า
เออ โอ้โทษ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 
อืม
โอ้
ถามเยอะเลยเลยพี่น้องเลยถึงหน้าเอา
ไปมาแล้วไปมาแล้ว โอ้โทษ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 
มาหอดเปล่ารู้เส้นนี่เลยพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี ส่งมาให้เมื่อเช้าเนี่ย
โอ้
อืมแม่นบ่ล่ะแล้วว่า
ฮะ
โอ้ไฟไฟเอเชียส่งมา
โอ
โอ้มีหอดไฟ้
บอก
เออ
โอ้
ไปไทยดาวหรือเขาเจ้าสิจมอีก
เออ
เออ
โอ
ไป้ไทยหน้าไทยตาแท้ว่าซั่น
อ่า
โอ้
เออ
อ่า
ระวัง
ผู้ได้รูปว่าผู้ใดสิบ่อยากออกเนาะ
เออ อ่าสายแววเลยแม่เตี้ย
มันก็ไปวัดสรวงศ์เตียงมุ่นวัดป่าก็
เออ โอ้
ไว้
เอาพี่น้องรอรอ
รูปรอประมูลได้สิ
สรพงษ์เรื่องพี่พี่ของเรา
อ่า
ก็บอนตายนะ
เออ
อืม
เออสีคิ้ว
ครับ
หลวงพ่อ
อ่า
นี่
โอ้
ก็ซื้อที่เพิ่มหาสิบไร่สรพงษ์ว่าจะสั่งพานอนใหญ่ที่สุดในโลก
อ่า
เออ
พานอน เล่ากับบุญมาถึงแล้วก็มาไต่ก่อน
อ่าธรรมดา
ครับผม
โอ้ยขนาดหน้าตานี่สรพงษ์พี่พี่อยู่เนี่ยเนาะ
อืม โอ้สรพงษ์เรียกพี่เลยตัวนี้อืม
อ่า
เจ้าระเบิดจำไม่ผิดนะ
อืม
เมืองคักได้ปูเด้อ โทรมาบ่แม่นไปตก
อ่า
เขาสิโทรหา
บ่เคยรู้จักปฏิวัติอีกเด้
คิดเป้าว่ายังไงเลยเตี้ย
เออ
แม่นบ่ละปู
ศูนย์หกสาม
เออ
เก้าศูนย์เก้าเก้าแปดหนึ่งเก้าใช่หรือไม่
อ่า
นี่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 แม่นอยู่
ฮะ
แม่นบ่ปูตัวนี้เลยเนาะ
อืมอืม
ตัวนี้ละแม่นบ่
วงเล็บ
แม่น
ศูนย์หกสาม
ครับ
เก้าศูนย์ เก้า เก้าแปดหนึ่งเก้าเริ่มจำได้แล้วของของก็ได้
อ่าท่องดูดูสิปัว
อืมต้องดูดูอะไร
ลองดูดูปู
อืม
ไปซื้อซิมใหม่
อ่า
ครับ
ท่องไว้น้ำแน่จำนั้นน้ำแนวท่าน
อ๋อ
อืม
อืม ไอ้ซิมใหม่มัน
อ่า
ชิมใหม่มาเดี๋ยว
อืม
เอฟ ซี ของหลวงปู่เพิ่น ว่าเขาส่งมาให้บ่ได้ละปู
สิทธิพิเศษเขียนไว้นี่
อ่า
อืม
ครับผม
เขาส่งมาให้บ่ได้ละปู
สิทธิพิเศษเต้
ไปซื้อเอง
อืม
สิทธิพิเศษเฉพาะวัยรุ่นถูก กดเลยดอกจันแปด
เออ
ศูนย์แปด
โอ้
สี่เหลี่ยมโทรออก
อืม
รุ่นเน็ต เพิ่มสูงสุด
เออ
นี่ยังล่ะพ่อ
สิบห้า
เออ
จี บี ตัวแดงยังครึ่งเลยบ่ได้บอกโอ้ยเขียนมาก็ได้
อ่า อื ม
โยม เอฟ ซี
ครับ
ครับผม
พ่อเพิ่นถือหกแปดห้า
เออ
พันคูณห้าร้อย
อ่า
เออ
ซื้อลอตเตอรี่สองใบถวายตรงกันกับอันนี้เลย
เออ
ลอตเตอรี่สองใบถวายตรงกันครับแปดศูนย์แปดเนี่ย
เออ เออ
อื
อ๋อ
ม
อันนี้บอกที่เป็นที่มาลอตเตอรี่ห้าห้าหมู่บ้านเนี่ย
เออ
อืม
ก็นี่ดิ
โทษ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 ให้ลูกเรื่องแล้วปู
อืม อืม
นี่ดิ
อืม
ฝันดีป่ะปูฝันดีป่ะ
ตรงบ่ทันนี่
ฝันดีป่ะปู
อืม ให้ลูกเบิ่งแล้วปู
นะ
แปดศูนย์แปดนี่ฝันดีป่ะ
บ่ได้ฝัน
อ่า
อืม
นุ่มซื้อให้ถวาย
บัดนี้ซื้อแล้วฝันดีบ่ปูบัดนี้ถวายเอามานอนเอามานอนฝันดีบ่บัดนี้
ซื้อมาแล้วตาสมันบ่ขึ้นเท่าเดี๋ยวนี้
ตาสามิน
ป๊าดตาสะเมน
โอ้โธ่
มันไปก็ไปเหมาะจ่อไปตรงคักตรงแน่แท้สันแม่นบ่
ที่บังเอิญคักแท้เตี้ย
บังเอิญคักแท้สันเด้
เดี๋ยวปูเดี๋ยว
โอ
อันนี้บ่ได้ซื้อนุ่มซื้อถวาย
้
เออ
อ่า
อืม
เอาบ่ไปหยังเพิ่นซื้อถวาย
มันขึ้นฮอดหน้าได้อล่ะ
บ่บ่ครับบ่
กับบ่แน่บ่นอนดอกพี่น้อง
เดี๋ยว
อืม
อ่าเพิ่นมีจิตศรัทธาเพิ่นอยากซื้อถวาย
อืม มันถูกกันพันคูณห้าร้อย
อื
เลขโต๊ด
อืม
ม
ห้าร้อยอันหกแปดห้าน่ะ
เอางวดที่ผ่านมา
ครับ
ไปเห็นพอดีพอดีเออไปธุระ
อืม
ปูน นี่ปูกลางแค่กลางน้ำบ่แม่นว่าซั่นดอก
เอ
อืม
อ
อัน ผู้ขาดมาหาเลือกตัวเลขบ่ได้มาทางอื่นดอกว่าซั่นบ่ขาดซื้อถวาย
ครับ
อ
เออื
ม
แต่มันตรงจิตตรงใจติติ
เออ
อืม
อืมให้เบิ่งในปูจับอีกใจบาทนะนี่พี่น้อง
อื ม
ถวายซื้อถวายว่าซั่นว่า
อืม
อืมมาถวายก็เอาอยู่ดิโยมว่าซั่นดอก
เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ
อ่า
เออ
อืม
ถวายเอาไหนถวายให้ไหนเอาเบิดอะยกเว้นอย่างเดียวว่าซั่นดอก
อ่า
ซ่องผ้าป่า
ยังบ่มากปานใด
บ่มักปานใด
บ่มักปานใดแล้วว่าแล้วว่าซ่องประปาเขาบ่มักปานใดดอกแล้วว่า
อื ม อืม
อันนี้ครับโยมซื้อมาถวายปู่พี่น้อง
อืม
แปดศูนย์แปด
อืม
มีสิทธิ์ไปดังมีสิทธิ์ไปบทเสร็จแล้วว่า
สะเมียนมาทันเศร้าอยู่
จากสมินแล้ว
งวดแล้วมาเราซื้อน้ำ
อืม
หกแปดห้าน่ะพัน
อืม
คูณห้าร้อย
โอ้เพิ่นถือห้าร้อย
หัวก็ออกตรงๆแล้วพันหนึ่งสิเท่าไหร่ล่ะ
อ่า
เนาะ
อืม
ล้านพุ่นแหล้วปู่
เออ
ซื้อมาแล้วปัดนี้เอาไปนอนข้างขึ้น
คูณห้าร้อยได้เท่าไหร่บัดนี้
อืม
ปู่ไปนอนข้างขึ้นปู่ตาสมินเอาไปซื้อ
บาทละแปดสิบห้าร้อยได้เท่าไหร่
อ่า
บ่บ่ฮู้เด้อปู่บ่
อ่า
อืม
สิว่า สามหมื่น สี่หมื่นติ
ก็พุ่นเดียว
ครับ
อ่า
อืม
อืม
เอาไว้มาสองใบปัดมาตรงกันก็ไปซื้ออันนี้พอดีกันนี้
อืม
อืมก็มันมักพอดีเลย
มักพอดีเลย
อื
อืม
ม
ที่ไปที่มาพี่น้องของหลวง
อืม
ที่มาที่ไป
ปู่เพิ่น
โอ
กำลังงาเลยพี่น้องเอ้ย
้
นี่แหละเลขที่ไปที่มาเอามันมันนอนแล้วฝันตาสะเมนดีอยู่เด้
อืม
งาน
ปัดโธ่ที่บ่แม่นอยู่บ่หรือจังได๋น้องอย่าสิไปพิจารณาเอา
อืม
ปู่เราว่ามันมีออกมีรุ่นหลายหลายรางวัลปู่เราว่า
อืม
ก็สิได้รางลอตเตอรี่มาเดี๋ยวนี้มันบ่ปู่
อืมถือ เมียนรุ่นหลาย
อืม
อืม
โชคข้าหมานพี่น้อง เอฟ ซี หลวงปู่
ให้เก่าเด้อโยมมาสนุก
อ่า
อืม
มันเดี๋ยวมันเขาประดับดินมันขึ้นปูฝันดีวะ
ตกรับดิน มาขึ้นเรามาหา
มันขึ้นปูใหญ่มาก
แม่น
อืม
มันตีหนึ่งตีสองเนี่ย
โอ้มาตีตีสอง
คิดก็สิฮู้จักกดเบิ่งโทรศัพท์ล่ะ
เออได้หุย
อันได้โทรศัพท์ไม่นอนก็สิบ่หลับ
ครับ
ดีใจ
อืม
เออ
นี่มันไปซื้อซิมใหม่มาซั่นเด้
เออ
อืม ลูกขึ้นมาทำภารกิจส่วนตัวละมาหนักมาเบาละ
อืมอืม
ครับ
บ่กดเบิ่งหกทุ่มกว่า
ครับ
บัดนี้กลับขึ้นไปจำวัดใหม่
ครับ
เฮ็ดจังได๋ก็บ่หลับ
อืม
บ่ ได้นั่งเอางกเอางากนั่งฝันกันนะนั่งเอา
นั่งฝัน
นางฝันเลย
เออ นั่งกับบ่นั่งว่าคือบ้านคือเมียงก็ต้องนั่งฝันเนาะ
ครับ
อืม
ของนั่งฝันก็นั่งธรรมดาคือบ้านคือเมียงเขาล่ะนั่งสีนั่งฝันยามใดก็ได้
โอ
ครับครับโอ้นางคัต้มาแล้วนี่
อืม
ครับ
อื
สินั่งนั่งสีนั่งฝันนั่น
ม
ครับ
บ่นั่งคือบ้านคือเมียงเขาล่ะนั่งยามใดก็ได้นั่งนั่ง
อ๋อ อืม
ครับ
สี
ครับ
อืม
โอ้
อืมบัดนี้ เป็นยังไงกู
อืม
ฝันไปก็นั่งไปก็ ไม่พอสามสิบนาทีบ่ก็ คุณแล้วมา
อืม
โอ้นั่งฝัน
เออ
ปูใหญ่มาเลย
เออแดงก็ครึ่งแล้วคือกันแล้วทั้งหมดก่อน้
โอ
แต่อุบไว้เพิ่นบอก
เออเออ
ยี่สิบเจ็ด
ครับครับ
อ๋อ
อืม
กูไปก่อน
แม่น
อืมมันสิอัน
ถ้าโทรมาใต้โทรศัพท์ก็บ่แน่
เฮ้ย
โอ้คันโทรมานี่ก็บ่
บ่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 แม่นใต้ตัวคือราชการพุ่นเด้
เออ โอ้คันโทรมานี่สายตรงสายด่วนเนี่ยบ่เนี่ย
เออเออเออเรื่องมือถือเมื่อกี้ว่าสิว่าสายตรงสายด่วนน่ะสาย
อ่า อ่า
สายใต้โทรศัพท์เพิ่นบ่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 เป็นคือบ้านคือเมืองเพิ่น
อ่า
ถ้าโซ่มาใส่ตรงนี้ได้แน่นอนพี่น้อง
โอ้ เออ
แม่นอืม บ่บ่เป็นคือบ้านคือเมืองเพิ่น
ศูนย์หกสามนี่
ศูนย์หกสามนี่แหละ
เบอร์โทรเออศูนย์หกสามเก้าศูนย์เก้า
เออ เออ
เก้าแปดหนึ่งเก้า
เออ
เออเออเออ
โอ้ ไม่แน่
วงเล็บไว้เบอร์โทรเด้หั่นน่ะเบอร์โทรเด้หั่นน่ะ
อ่าอาจจะ โอ
ศูนย์หกสามเนี่ย
้
เออ
ของห้องศูนย์หกหนึ่งเนาะ
เก้าศูนย์เก้าเออส่วนมากนี่ศูนย์
อ่า อืม
แปดหนึ่งศูนย์เนี่ยไปเลย
เก้าศูนย์เออไปทั่วที่ทั่วแดนละ
อ่า
มีเบอร์นี่พิเศษชั่วโมง
อ่า
เออ
ศูนย์หกสามพี่น้อง
โอ้ถ้าโทรมาเบอร์นี้คือ
เลย
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
คุณได้สิทธิ์นั้นเดียวนี้
ไอ้ยา
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
สายตรง
ก็เสียใจได้โทรบ่ได้เลยนี่
อ่า อ่า
แบตเบิด
แบดเบิด
ประโทษยังไงวะปอจังยังแรงๆ
โอ้
อันสายบ่โดนเอาโทรศัพท์มันเต็มมาสามมื้อ
เอาเออ เอาพี่น้องไปได้โชคได้มันซื้อมาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม สิ่งเพิ่นไหมพี่น้อง
ซื้อมาอีกจักสามเครื่องรับกันสนั่นเลย
ซาตนี่หาคำเขาดอกยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า
นั่น
เปิดปั๊บโทรเขาบ่พอสิบสายตัดอีกแล้วเบิดแล้ว
เบอร์ อ่า เอ่ออืม
พระบัวแบงหรือว่ามี
มีเข้าเข้าแวงกับเบิดหาหมกซาดยากพูน
อืม มี
อ่า
ในบ้านพูน
อ่า
จะได้ตัวเลขเอาง่ายๆบอกกันตรงๆพี่น้องสายตรงเลย
อ่า สายตรง
แม่น ศูนย์หกสามนี่แหละโทรมาโหลด
อ่า อ่าแล้ว
ได้แน่นอน
อ่า
เก้าศูนย์เก้า
อืม
แม่นบ่บัว
เก้าแปดหนึ่งเก้าไล่มันจบเลยไม่ได้หรอก
แม่
หลักมันไล่ตั้งสามหลักมัน
เออ
มันจะไม่เกี่ยว
เอาก็ ไล่ตัวโตกลมตัวเนาะเน้นๆจังไงเออ
ศูนย์หกสามนี่พี่น้องโทรมาโลดได้แน่นอนตัวนี้ปูเราว่า
ศูนย์หกสามแล้วเนาะ เออ
สายตรง
เออ เออ
ไม่ต้องบ่หลายเราว่า
ไล่ก็บ่ไล่ให้หมดนี่เว้ย
เออ เออ
หลวงปู่เพิ่นสิสมสิสร้างพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดแนวนี้ล่ะเพิ่นกำลังสิสมสิสร้างเสียว่าสิสร้างว่าสร้างว่า
เออ อืม อืม
แต่บ่เฮ็ดแนวนี้เพิ่นก็บ่ได้สร้าง
อ่า
เห็นบ่ล่ะ
พอได้กุดตรงกุฏิพอได้ขึ้นจากน้ำ
อืม
อืมโอ้
เอามาขึ้นว่านี่
เฮ้ย
สิว่าฟังบ่
ว่าไหนปู
มันล่มเนาะ
ครับ
เออ
ถึงลมลงฝนลงฟ้าเด้
โอ้อ่าแม่นไหม
อืมหันหัวแพร่ไปทางทิศเหนือหันไปทางทิศเหนือไปคนว่าสิเหนือทุกสิ่งทุกอย่างว่าท่าน
อ่า เงินนะ
ครับ
เออว้าย พายุมาแตะที่บาด ซักไม่ไว้ก็ถอนเนาะ
เออ
รับเลยเนี่ย
ครับ
จังได๋ล่มตีแพร่หันหัวไปทางทิศตะวันตก
เออ
อืม
ตื่นมาตีสี่มาดังไฟสันนั่นกาแฟ ก้าวเคยทางขึ้นทางลงมันบ่ล่ะทางนี่ล่ะเคยขึ้นเคยลงมัน
อืม
ก้าวปั๊บลงไปตุ่ม
น่าตกตามเลยเจ้
ว้ายล่มเปลี่ยนทิศทางแพ้เนาะ
โอ้ ล่มผ้าเอาแพเอาแพอวยหัวหนี
เออ ไอ้ก็สู้สู้เปลี่ยนอ้วนเทวดาเปลี่ยนไม่ก็ต้องสู้สู้แล้วเอาเมียงก็ลุ่งลาดเนาะ
อันละ จังว่าปู
ทวนนี่เหรอ
จังว่าปูมันจากสมจากสางสางพุทธสางขนาดพี่น้อง เอฟ ซี โทรสายตรงเลย
อ่า
ศูนย์หกสามได้แน่นอน
สองเที่ยวเราโยมตกแพ้นี่สอง
นะพี่น้อง เอฟ ซี
ใครอยู่ตัวพ่อบ่ได้พกโทรศัพท์มานำมันขึ้นว่านเนี่ย เช้าว่านเนี่ย
อืมครับ
อันโทรศัพท์ตุ่มลงโอ้ยจัดเลยแล้วเลยบัดนี้โอ้ยบัดโยมก็สิโอ้ย
เอาเข้ามาฟังต่อครับเข้ามาฟังต่อ
เออ
นี่อย่างไร
เกิดเหตุฉุกเฉิน
โอ้ย
นี่
โอ้ย
นี่
บ่มาฟังที่เด็ดมาหันเนาะ
เออว่าจังไหนก็ว่าจังไหนก็ที่เด็ดนะ
ศูนย์หกสามยังว่าเบอร์โทรนี่อืม
นี่ โอ้ไว้ตัวนี้ติปู
อยากได้ที่เด็ดก็ต้องศูนย์หกสามพูดแล้วว่าสายตรงเลยแล้วว่า
เออ โอ้ โอ้
พูดได้สิสายพุดบอกตรงตรงเลย
โอ้ต้องกดมาศูนย์หกสาม
แม่ง
โอ้
เก้าศูนย์เก้าไล่มันจมตรงเหรอ
ลืมเบอร์
โอ้ติ
เก้าแปดหนึ่งเก้าหน่อย
โอ้ติ
นั่นบอกไปว่า
อืม
โอ้
เริ่มสิจำเบอร์เจ้าของได้แล้วบัดนี้
โอ้ครับผมเอาบาทนี้เนาะครับเนาะจำไว้เด้อ เอฟซี
ท้อง
เอ้ย
ท้องดูๆก็สิได้คือยถาสับซี่นั่นล่ะ
แมนครับแมนครับ
อืม
ต้องทุกมือบอกทุกมือบ่ได้ต้องยามดอกผู้นั้นถามผู้นี้ถามบ่เปลวแม่ก็คล้องปันยัง
อ่า
อืม
เรื่องทางของหลวงปู่พี่น้องอยู่ที่โทรมาหาเพิ่นรถเพิ่นสิสร้าง
แต่ก็งามๆเนี่ย
เพิ่นสิสร้างพุทธสร้าง
อันไหนก็ปู
นี่งามๆเลยนี่อะไร
กุฏิเพิ่น ศูนย์หกสามเนี่ย
โอ้ย
ฝันเองฝันเองงามงาม
ห้าสี่สามนี่ฝันเองมั้งปู
ฝันเองเลย
โอ
อืม้
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ปูวันพระนี่บ่
สองขึ้นที่แล้ว
โอ้ที่อุบไปอุบไปฮ้อนสองก้อนมา จ้างกับว่ามัน หลงกลคือว่าหั่นติ
เออ
โอ้
อืม
อัน เอฟ ซี สั่ง ความยูทูบเบอร์มาว่าพากันงงงงมาเรื่องถึงเถิด
เออ
เออ
แม้แต่เอฟเอฟแม้แต่ YouTube ก็ยังงง
อันเจ้ามือจักสิลอกตัวใดดีบุ
เออ
งงทีบเลยท่าน
เออ เออ
จักสิอ่านตัวใดดีบุ
เออ
เออ
เอาไปเอามาได้เปิดเลยบ่อันเลย
สั่งไปหาเจ้ามือ
เออ
อย่าไปย่านเลขดังๆนะ
ครับ
คันหมู่เจ้าย่านเลขดังหมู่เจ้าบ่ได้เงินดอก
เออ
ดังมาหมู่เจ้ารับเอาโลด
ครับผม
มองสิได้เงิน
อืม
ต้นน้อยเท่าใหญ่มาจนหัวงอกปานนี้บ่เห็นเลขดังออกจักเที่ยสิไปย่านอีหยัง
เออ
อืม
บ่อยากให้หยังวะติ
สิบอาจารย์ก็สิบตัว
ผม
คันร้อยอาจารย์ร้อย
อันนี้ไม่ใช่เอาผู้เดียวไล่วะติ
อันน้องรักเบอร์โทรได้นะรักเบอร์โทรได้นะรักเบอร์โทร
โอ้นักเบอร์โทร
รักรักรัก
โอ้รักเบอร์โทร
รักเบอร์โทร
โอ้ว่ามันว่ารักเบอร์โทรอืม
ศูนย์หกสามเก้าศูนย์เก้า
ครับ
เก้าแปดหนึ่งเก้าก็บ่เขียนตัวให้ไว้บ่
จำบ่ได้ปู่
โอ้ย
เออ
จำบ่ได้
ทีมันบ่พอ
กระดาษมันแผ่นน้อย
เออ
โอ้ย
เออโอ้
เป็นต้น
ไปยังจำได้อยู่เนาะปูเนาะ
อ่า